กะทิหนึ่งกล่องครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม ผมใช้ของอร่อยดีครับ เทลงไปในหม้อเลยครับ ถ้าชอบข้นไม่ต้องเติมน้ำครับเพื่อน เกลือหนึ่งช้อนชาครับ น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ รอให้กะทิเดือด อย่าเดือดมากนะฮะ เดือดนิดๆพอครับ อันนี้กล้วยผมหั่นไว้แล้วนะครับ หนึ่งลูกหั่นเป็นสี่ แล้วเราก็เอากล้วยใส่ลงไปนะครับ
เสร็จแล้วครับ กล้วยบวชชีง่ายและไวด้วยครับ
คนให้เข้ากันอีกสักนิดนึงนะฮะ อร่อยด้วยครับ ขอ เพื่อนๆหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็หนึ่งกดติดตามครับผม ขอบคุณมากครับเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ